ดูข้อแรกเลย ข้อใดกล่าวถูกต้อง มีข้อถูกไหมครับ มีไหมไม่มี มันงั้นก็ต้องจับผิดได้ ธาตุเดียวกันย่อมมีจุดเดือดเท่ากันเสมอ เอาง่ายๆแกรไฟต์กับเพชรก็ไม่เท่าแล้ว มีอันอัญรูปถูกไหม ธาตุเดียวกันรูปร่างต่างกันไม่ได้ หุยเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ ธาตุเดียวกันจะมีสมบัติเหมือนกัน ก็เมื่อกี้เหมือนเดิม ฟอสฟอรัสดำ ฟอสฟอรัสแดง ฟอสฟอรัสขาว ก็ไม่เหมือนกันสักอย่างใช่ไหมครับ ไม่มีข้อใดถูก ไอ้ข้อนี้เพิ่งพูดไปเมื่อวานไม่รู้ว่าจะทำกันได้ไหม กอไก่เปิดฝา ขอไข่ปิดฝา ข้อไหนครับ ไหนขอดูซิตอบข้อไหนกัน งงไหม ข้อสอง สาม นัว คือที่พี่อธิบายเมื่อวานเนี่ย มันเป็นภาษาพูด เราคุยกันรู้เรื่องใช่ไหมครับ พอมาอ่านโจทย์ในนี้ อย่างเช่น อย่างเช่นช้อยนี้ อะไรอะเมื่อ จุดเดือดปกติของของเหลว A บางคนงงอ่านแล้วอะไรวะ จุดเดือดปกติก็คือจุดเดือดที่ความดันบรรยากาศนั่นเอง ของของเหลว A ในการทดลองกก็คือพูดว่าจุดเดือดของก เท่าการทดลองขอ ข้อนี้พูดถูกนะ ทำไมถึงถูกรู้ป่ะ คือจริงๆจุดเดือดของใครสูงกว่า ใช่ใช่จุดจุดเดือดของขอครับ ต้องสูงกว่าถูกไหมแต่จุดเดือดของขอเป็นจุดเดือดที่ไม่ปกติ เพราะมันมีการปิดฝา มีการสะสมไอไว้ จะเป็นจุดเดือดไม่ปกติ ฉะนั้นถ้าจุดเดือดปกติเนี่ย มันเท่ากันหมดแหละครับ ก็ความดันมันความดันเดียวกันของเหลวเดียวกัน ก็ต้องตอบข้อสอง ทีนี้มาดูข้อหนึ่งผิดยังไง จุดเดือดของขอไข่ต้องสูงกว่าใช่ไหมครับ ที่เราพูดกันไปเมื่อวาน เอ่อ ข้อสาม เมื่อให้ความร้อนเท่าๆกัน ใครเดือดก่อน ขอไข่ต้องเดือดก่อน เพราะเอขอกอไก่มันเป็นไงครับ มันเปิดฝา มันมีความร้อนสูญเสียไปกับไอน้ำที่ระเหยขึ้นไปบนบรรยากาศใช่ไหม ส่วนข้อสี่ ขณะที่ของเหลว A เดือด ความดันไอของของเหลว กจะสูงกว่าขอ ขณะที่เดือด ความดันไอของใครสูงกว่า ขอไข่เพราะขอไข่ปิดฝา ความดันไอมันสะสม ต่อมา ข้อสาม อันนี้เมื่อกี้เพิ่งทำไป ถ้าภาชนะทั้งสองใบมีจำนวนโมเลกุลเท่ากัน จะต้องมีอุณหภูมิเท่ากัน นะ โอเค ไปสามข้อแล้ว ถัดมาข้อสี่ นี่ ข้อนี้บางคนก็งง ได้ข้อไหนครับ ข้อไหนที่เป็นไปไม่ได้ keyword มันอยู่ที่ว่า ของแข็งชนิดหนึ่ง เป็นของแข็งถูกไหมใช้คำว่าของแข็ง เอามาเผา เอามาเพิ่มความดันอะไรก็แล้วแต่ ได้ของแข็ง องค์ประกอบเดิม แปลว่าเป็นสารเดิมไหมครับ ต้องเป็นองค์ประกอบเดิมก็คือสารสารสารเดิม เป็นธาตุ ถ้าเป็นธาตุก็ต้องธาตุเดิม ถ้าเป็นสารประกอบก็ต้องสารประกอบเดิม ต้องเป็นสารเดียวกันนะเอาง่ายๆเพราะองค์ประกอบเหมือนเดิมเพียงแต่ มันเปลี่ยนการจัดเรียงเช่นกำมะถันรอมบิกเป็นนอร์มอลคลินิก แกรไฟต์กลายเป็นเพชรนึกออกไหม งั้นข้อที่เป็นไม่ได้เลยคือสารเป็นสารต่างชนิดกัน มันยังต้องเป็นองค์ประกอบเดียวกันอยู่ไง นะครับถัดมาข้อที่ห้า ข้อนี้ ดูจากกราฟแล้วครับ จริงๆกราฟ A มันก็ทับกับ B นะช่วงแรกเนี่ยมันทับกันนะตรงนี้นะ คือเริ่มที่อุณหเหมือนกับการทดลองนี้เขาเอาของ เอาเอาของแข็ง A กับของแข็ง B มาสองชนิดนะครับเริ่มต้นที่อุณหภูมิเดียวกัน แล้วก็ให้ความร้อนที่เตาแบบแบบเดียวกันเลยความร้อนก็เลยเพิ่มขึ้นมาทับกันถูกไหม แต่ปรากฏว่า A หลอมเหลวก่อน แล้ว B หลอมเหลวที่หลังถูกไหมเออเธอตอบข้อไหนกัน ความร้อนแฝงใครสูงกว่ากันครับ A สูงกว่าเพราะ ใช้เวลานานกว่าถูกต้อง นี่ไงตรงนี้ไง แต่ถ้าถามจุดเดือดเอ้ยจุดหลอมเหลวใครสูงกว่า B เพราะกราฟมันฟ้อง คือเด็กส่วนใหญ่ชอบคิดว่าจุดหลอมเหลวสูงความร้อนแฝงต้องเยอะ คือบางทีจุดหลอมเหลวมันสูงก็จริงแต่ กลายเป็น กลายเป็นไอได้ง่าย เออมันไม่มันคนละอย่างกันคนละมิติกัน ต้องตอบข้อสองนะครับ โจทย์ข้อนี้ก็เอามาหักมุมความรู้สึกพวกเราเหมือนกับความรู้สึกว่าเร็วจะต้องมากช้าจะต้องน้อยจริงๆเร็วแล้วช้าก็ยังได้เอ้ยเร็วแล้วน้อยก็ยังได้เนาะ ถัดมาชุดถัดมา นี่ข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วข้อหนึ่งถูกไหมครับแรงเท่าเดิมแต่ถี่เพิ่มขึ้นนะเมื่อกี้เพิ่งทำไป ถัดมาข้อที่เจ็ด ออกซิเจนและไนโตรเจนมวลเท่ากัน เธอนึกภาพนะครับ ออกซิเจนมวลโมเลกุลสามสิบสองไนโตรเจนมวลโมเลกุลยี่สิบแปดเอามามวลเท่าๆกันใครโมเยอะกว่า โมเกิดจากกรัมส่วนโมโมเลกุลใช่ไหมครับโมโมเลกุลน้อยโมต้องเยอะถูกไหม สมมติเอามาอย่างละหนึ่งกรัม อันนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งส่วนสามสองอันนี้เป็นหนึ่งส่วนยี่สิบแปดใครมากกว่า ไนโตรเจนมากกว่าใช่ไหมงั้นเราเขียนไปก่อนอันนี้ N น้อย อันนี้ N มากอ่ะ อุณเอ่อปริมาตรเท่ากันอ่ะ V เท่าอุณหภูมิเท่ากันอีกอ่ะ T เท่า แปลว่าเหลือตัวแปรเดียวที่ต้องไม่เท่าคือ P ความดันถ้า N น้อย P ก็ต้องน้อยตามถูกไหมครับอันนี้ก็ต้อง P น้อยเออ P ต้องมากถูกไหมครับ เพราะ A V กับ T มันเท่ากันแล้ว จบแล้วข้อนี้ ภายในภาชนะมีจำนวนโมเลกุลเท่ากัน N ไม่เท่าโมเลกุลก็ไม่เท่าถูกไหม ผิดไป แก๊สไนโตรเจนมีพลังงานจลน์เฉลี่ยเฮ้ย พวกอุณหภูมิเท่ากันใช่ไหมผิดไปอีกแล้ว โมเลกุลโมเลกุลของออกซิเจนเคลื่อนที่ได้เร็วกว่า เฮ้ยมันหนักกว่าไม่ใช่หรออันนี้สามสองตัวนี้ยี่สิบแปด ฉะนั้นเนี่ยต้องช้ากว่าสิ ใช่ไหมตัวหนักนะ ความดันภาชนะที่บรรจุไนโตรเจนจะต้องมากกว่านี่ตอบข้อสี่เลย วิเคราะห์ได้เนาะ อธิบายเคลียร์นะ ถัดมาข้อแปด จะพบว่าใครจุดเดือดสูงสุดครับ อย่างนี้ใช่ไหม เขียนเรียงก่อนจะได้ไม่สับสนอุณหภูมิเขาเรียงมาไม่ไม่เป็นลำดับ ที่ยี่สิบห้าองศาความดันไอของสาร A ต่ำกว่า A เนี่ยความดัน ไอ ต้องสูงสุดเลยใช่ไหมครับ ผิดละมา A มาต่ำกว่าได้ไงเรา ลำดับของแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลของสารสามชนิดจุดเดือดสูงแรงดึงดูดมากจุดเดือดต่ำแรงดึงดูดน้อย ไอ้แรงดึงดูดน้อย ข้อสองทีนี้บางคนอ่านไปถึงข้อสามข้อสี่แล้วก็เกิดอาการงง มันเขียนอะไรของมันว่าโจทย์ข้อนี้ ฟังอ่านดีๆนะครับค่อยๆอ่านค่อยๆแยกประโยคที่ความดันต่ำกว่าความดันไอนะจุดเดือดปกติ <laughs> ประโยคนี้แปลว่าอะไรครับมีใครไม่อ่านแล้วเจอข้อสองกูไปแล้วกูไม่เอาแล้วข้อสามพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง มันเป็นวลีเชิงซ้อนที่ความดันต่ำกว่าความดันไอ ที่ความดันอ่ะ ต่ำกว่านะก็คือน้อยกว่าความดันไอนะจุดเดือดปกติ ความดันไอนะจุดเดือดปกติจุดเดือดปกติคือจุดเดือดที่หนึ่งบรรยากาศ งั้นความดันไอนะจุดเดือดปกติต้องเป็นเท่าไหร่ครับ เจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรประหลอดถูกไหม หรือพูดง่ายๆคือหนึ่ง เอ ที เอ็ม นั่นเอง ก็คือที่ความดันต่ำกว่าหนึ่ง เอ ที เอ็ม แปลแค่นี้ประโยคนี้ประโยคนี้ทั้งหมดนะที่พี่วงเนี่ย แปลว่าที่ความดันต่ำกว่าบรรยากาศ แปลแปลแล้วง่ายเลยสาร B จุดเดือดจะสูงกว่าจุดเดือดปกติได้ไหมครับมันต้องต่ำกว่าใช่ไหมครับ ใช่ปะงงไหมที่พี่พูด ข้อนี้เขาแปลงมาให้มัน พูดให้เขาเข้าใจยากทำไมก็ไม่รู้ นะ ความสามารถอย่างหนึ่งของเราข้อสอบคือพูดเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากได้ สามารถแยกสาร A B C จาก A B C จากกันโดยการกลั่น กลั่นเนี่ยมันอาจจะพอได้กับ A นะสามห้าแต่ไอ้ B กับ C เนี่ยถ้าจะยาก เนาะ อาจจะต้องกลั่นลำดับส่วนแบบ สองสามทีอะนะก็ข้อนี้มันถูกไปแล้วเขาบอกกันธรรมดาไม่ได้บอกกันลำดับส่วน บางคนคิดลึกอีกพี่กันก็พูดรวมถึงทั้งธรรมดาทั้งลำดับส่วนงั้นข้อนี้ก็มีสิทธิ์ถูกเออเอาเลย <laughs> ข้อสองชัวร์อยู่แล้วนะครับ ต่อมาลูกโป่ง ลูกโป่งใส่ก๊าซสามชนิด ค้างคืนปั๊บ เอ่อแอมโมเนียเล็กสุดเลยคาร์บอนไดออกไซด์ใหญ่สุดเพราะว่าก๊าซก๊าซมันซึมออกมาทางไอ้ที่มัดลูกโป่งถูกไหมทีนี้แอมโมเนียมันเบามันก็เลยแพร่เร็วถูกไหมครับนี่มีการแพร่เกิดขึ้นนี้นี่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  ถูกหมดเลยใช่ไหมครับมาพันธะไฮโดรเจนอะไรเนี่ยตรงนี้ผิด ก็เลยตอบกขอและค ข้อเก้าแล้วนะ เริ่มมาถึงข้อนี้ ก็มี อะไรจะถาม บ้านใครมีจักรยานบ้าง จักรยานเนี่ยสมมติต้องสูบลมปกติต้องสูบกี่อาทิตย์สูบที สักสองสามอาทิตย์ต้องสูบทีนึงไม่งั้นยางมันจะเริ่มแฟบใช่ไหมครับ หรือไม่ก็เดือนหนึ่งอ่ะสูบทีนึง ถ้าเราขี่เป็นประจำอ่ะสังเกตไหมว่าจักรยานยางจะแบนช้า คือสมมติสูบลมปุ๊บแล้วก็ขี่วันเว้นวันขี่ทุกวันขี่ไปขี่มาแถวแถวบ้านนั่นนึกออกไหมเพราะจักรยานขี่ไกลไม่ได้ก็ขี่แถวบ้านขี่ทุกๆวัน สองสามอาทิตย์ถึงจะสูบทีนึง แต่ถ้าเกิดเราสูบแล้วจอดทิ้งไว้อ่ะ อาทิตย์หนึ่งอ่ะ แล้วจะมาขี่อีกอาทิตย์หนึ่งข้างหน้าทิ้งไว้เจ็ดวันทำไมยางแฟบเลยอ่ะ ต้องสูบใหม่ ถ้าพี่ถามว่า ทำไมครับขี่ทุกวันทุกวันทุกวันแล้วยางมันแฟบช้านะ แต่ทำไมจอดทิ้งไว้แค่เจ็ดวัน แฟบแล้วต้องสูบใหม่ ทำไมอ่ะ ทั้งที่เวลาขี่ ขี่ทุกวันน่าจะแฟบเร็วกว่ามีกระแทกมีกดมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เออ ทำไมเป็นอย่างนั้น รู้สึกเหมือนพี่ไหม พี่ก็ใช้จักรยานอยู่ทุกวันเนี่ยพี่รู้สึกว่าขี่ทุกวันไม่ไม่แฟบคันไหนจอดทิ้งไว้แค่เจ็ดวันห้าวันเนี่ย ยางแบนละ เพราะอะไรครับ ยังเรียนไม่ถึงแน่เลย มันจะไปตอบตอนขึ้นมหาวิทยาลัย เขาเรียกว่าการซึมผ่านรูเล็ก ถ้ามันนิ่งๆอะครับระบบมันนิ่งๆหยุดนิ่งอะมันจะค่อยๆซึมออกมาผ่านรูเล็กๆแต่ถ้ามีการกระแทกมีการหมุนเวียน เรื่อยๆมันก็เหมือนกับมีไดนามิกมีการกับโมเลกุลมันได้รับการกระเทือน การซึมผ่านรูเล็กจะเกิดขึ้นได้ยากขึ้นมากเลยเพราะว่าโดนรบกวนจากแรงกระทำภายนอก ก็เลยจะซึมได้น้อย เออก็เลยเนี่ยคือพี่คิดว่านี่คือเหตุผลของสาเหตุการณ์นี้ รู้สึกเหมือนหรือข้ามือว่าไม่เคยสังเกตเลยอ่ะแบนกูก็สูบถ้าขี่ได้กูก็ขี่ไปไม่เคยสนใจเลยว่าเอ๊ะทำไมมันแบนแล้วจอดทิ้งไว้ อ่านมันข้อสิบ ข้อนี้ใครคิดไม่ออกบ้าง ตอบข้อไหนครับ เขาถาม พี เอ ก่อนผสม ตอบสอง เอ ที เอ็ม หรือเปล่า ทำไมทุกคนหน้านิ่ง ดูนะครับ เธอคิดยังไงกันดีกว่าพี่ไม่รู้จักอธิบายเธอว่าเธอคิดยังไงวิธีของเธอเธอดูแล้วกันว่าความดันหลังผสมเนี่ยเป็น สามจุดห้า มันเกิดจาก พี เอ บวกกับ พี บี ใช่ปะ ที่เรามาแยกคิด คิด B ก่อน B ตอนแรกเนี่ยสามลิตร สี่ เอ ที เอ็ม ฟังดีๆนะ ผสมกับหนึ่งลิตรงั้น V รวมตอนหลังเป็นเท่าไหร่ครับ V รวมตอนหลังเป็นสี่ เรามาคิดเฉพาะ B นะคิดเฉพาะ B คิด B อย่างเดียวนะครับคิดแค่ B นะ ก่อน กับหลัง เขียนอย่างนี้หน่อย อย่างนี้นะครับถ้าก่อน พี หนึ่ง วี หนึ่ง พี สอง วี สอง อ่ะก่อนก็คือสามลิตรสี่ เอ ที เอ็ม ถูกไหม พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ตอนหลังเป็นสี่ลิตร พี สอง เป็นเท่าไหร่ ทันพี่ไหม พี หนึ่ง วี หนึ่ง พี สอง วี สอง ตอนแรกสามลิตรตอนหลังสี่ลิตรเธอจะได้ พี สอง เท่ากับสามนี่คือ P ของใครเลย นี่คือ พี บี ถูกไหม แล้วตอนหลังเป็นสามจุดงั้น พี เอ ต้องเป็น ศูนย์จุดห้า ก็มาคิดอย่างนี้อีกแบบหนึ่งคิด A นะครับก่อนหลังเหมือนเดิม พี หนึ่ง ไม่ทราบความดัน พี หนึ่ง วี หนึ่ง ก็เป็นหนึ่งลิตรเท่ากับ พี สอง เหลือ ศูนย์จุดห้า ถูกไหมจากตรงเนี้ย ใช่ไหมโยงไปโยงมาอย่างนี้ วี สอง ก็เป็นสี่ V รวมเป็นสี่ ได้ไหมครับ จะได้ พี หนึ่ง เท่ากับสอง เอ ที เอ็ม ง่ายไหมแต่กระบวนการเหล่านี้คิดในใจได้หมดเลยคิดในใจคิดยังไงมองก่อน เฮ้ยสามลิตรกลายเป็นสี่ลิตร สามลิตรกลายเป็นสี่ลิตรความดันก็ต้องลดลงจากสี่เหลือสามถูกไหม พอเหลือสามปุ๊บอ๋อของ A ศูนย์จุดห้า หนึ่งลิตรกลายเป็นสี่ลิตรต้องลดลงสี่เท่า ศูนย์จุดห้า ต้องกลายเป็นศูนย์ต้องกลายเป็นสองตอบเลยเห็นปะมองตอบได้เลย อ่ะนะครับถัดมา ชุดถัดทำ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 เลยครับอีกสองชุด ได้ครับ ชุดที่สามเก้ากับสี่สิบ ไหนมาดูซิ ข้อสิบเอ็ดนี่เข้าใจเป็นไปตามกฎของนักวิทยาศาสตร์ที่กำหนดให้มา อืมเวลาเราอ่านนะครับเราต้องดูอย่างนี้ ไม้กลางแดดแปลว่าอุณหภูมิเป็นปัจจัยละ ระเบิดมาจากความดันถูกไหมครับ T กับ P นี่คือเกถูกไหม ไม่มีในช้อยนะงั้นถ้ามีกอไก่ เห็นไหมครับไปละสองข้อ บางคนมาดูงองูปั๊บเฮ้ย น้ำแช่ช่องแข็งแล้วมันแตกเพราะน้ำแข็งมันขยายตัวมากกว่าน้ำน้ำเป็นของเหลวถูกไหมครับ ไม่เกี่ยวเลยอันนี้ไม่เกี่ยวกับใครเลย เพราะว่าดีน้ำแข็งมันน้อย น้อยกว่าดีน้ำถูกไหม ตามหลักอยู่แล้วนะไม่เกี่ยวงั้นก็ต้องไม่มีงองูด้วย เห็นไหมว่าได้ข้อนี้แล้วยังไม่ได้ดูข้อขอไข่ขอควายแต่อย่าเพิ่งมาดูกันก่อนการผุดของฟองก๊าซการที่ฟองก๊าซผุดขึ้นมาได้มันเกี่ยวเนื่องมาจากความดันถูกไหมครับ การเกิดเป็นฟองไอ ความดันมันเกี่ยวกับ เปิดฝาขวดคือปริมาตรเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ P กับ V นี่ไงตรงเลยเห็นไหมขอไข่บอย การพองตัวของอบนี่คืออุณหภูมิถูกไหมครับพองคือปริมาตร ใช่ไหมคำมันบอกถึงว่าเป็นมิติไหนถูกไหมเออแค่นั้นเองจบละ V กับ T ก็ชาว ฮะต่อ ถัดมา ข้อสิบสอง A เขาบอกว่า A แพร่เร็วกว่า B แปลว่า X ต้องน้อยกว่า Y ถูกไหมครับ X น้อยกว่า Y A ต้องมากกว่า B ด้วย เพราะต้องได้ทางเยอะกว่า เนาะง่ายเลยข้อนี้ ถัดมา ทำไนโตรเจนเหลวเอาอากาศมาผ่านโซเดียมไฮดรอกไซด์ โซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นเบส มันต้องไปทำปฏิกิริยากับกรดที่อยู่ในอากาศ กรดที่อยู่ในอากาศมีตัวเดียวคือ คาร์บอนไดออกไซด์ถูกไหมครับ นี่ ชุดแรกน่าจะไปกันได้เร็วแล้วไปค้างกันอยู่ชุดสอง ทีนี้มาดูข้อนี้ มีภาชนะ อย่างนี้นะครับ แบ่งเป็นสองฝั่ง มีรูเล็กๆ เชื่อม นะ มีรูเล็กๆ ฝั่งนี้คือฝั่ง A ฝั่งนี้คือฝั่ง B ตอนแรกมี x กับ y อย่างละสิบโมล y หนักกว่า x สิบหกเท่า แปลว่า x ต้องแพร่ x ต้องแพร่ด้วยอัตราเท่าไหร่ครับ สี่โมล ต่อนาทีถูกไหม เพราะต้องแพร่เร็วกว่า y สี่เท่า มีอย่างละสิบ เวลาผ่านไปเนี่ย y มันต้องแพร่มาฝั่งนี้ได้มากกว่า เอ้ย x ต้องแพร่มาได้มากกว่า y ถูกไหม แพร่ได้มากกว่าสี่เท่าด้วย ตอนแรกฝั่งนี้ยี่สิบโมล สุดท้ายเราต้องเป็นฝั่งละสิบกับสิบถูกไหมครับ ตอนหลังเราต้องเป็นสิบกับสิบ งั้นสิบโมลที่แพร่มาเนี่ย ควรจะเป็น y อยู่สองโมลถูกไหม x ควรจะเป็นแค่แปดโมลถูกไหมครับ ใช่ปะ เพราะว่า y เป็นแพร่มาเร็วกว่า x งั้นอันนี้ x มีอยู่ อย่างละสิบตอนแรก นี่ x ก็ต้องเหลือสองถูกไหม y ต้องเหลือแปด ถูกไหมครับ มันจะกลับกัน งั้นข้อกอไก่ผิดไปก่อน A อ่ะ ขอไข่ถูก พลังงานจลน์ของ x สูงกว่าพลังงานจลน์ของ y พลังงานจลน์ พลังงานจลน์เท่ากันสิครับ ถูกไหม ความดันสุดท้ายเป็นครึ่งหนึ่งของตอนแรกใช่ ก็มันแบ่งครึ่ง แพร่มาครึ่งหนึ่งถูกไหมครับ ก็ถูกต้อง ต้องตอบขอไข่กับงองู ถัดมาข้อสิบห้า ใช้สูตรอะไรข้อนี้ ใช้สูตร มันมีอะไรเปลี่ยนบ้างครับ มีอุณหภูมิเปลี่ยน ความดัน ความดันก็ก็ถามความดันก็มี P มี T แล้วก็มีจำนวนโมลเปลี่ยนถูกไหมครับ สมการเป็นอย่างนี้ P C L ห้า กลายเป็น P C L สาม บวก C L สอง งั้นใช้สูตรนี้เลย P หนึ่งส่วน N หนึ่ง T หนึ่ง ถูกไหม เท่ากับ P สองส่วน N สอง T สอง ถูกไหมครับ แล้วเราก็แทนค่าไปทีละอันทีละอันแทน P หนึ่งเป็น สองร้อยมิลลิเมตรประหลอด N หนึ่งก็หนึ่งโมลแล้วกันนะ ฝั่งนี้หนึ่งต่อ สองถูกไหมครับ รวมกันเป็นสองโมล อย่างเงี้ย T หนึ่งก็เป็นเท่าไหร่ T หนึ่ง หกสิบห้า หกสิบห้าคือสาม สี่ แปดนะ เท่ากับ พี สองเขาติดไว้ เอ็น สองเป็นสองนะ แล้ว ตรงนี้ ที สองเป็นสี่ เจ็ด สาม คิดเลขออกมาครับ ได้เท่ากับ ไอ้ต้องมันเป็นข้อสอบอัตนัยใช่ไหมครับ ก็ต้อง ก็ต้องทำทุกวิถีทางให้ได้ตัวเลข ที่ถูกต้อง จะได้ พี สอง เท่ากับ ห้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ปรอท